สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับวันนี้ตลาดหุ้นไทยต้องบอกเลยว่า โอ้โหคึกคักจริงๆเลยว่าปริมาณการซื้อขายต้องบอกเลยว่าทะลุ หนึ่งแสน ล้านบาทนะความคึกคักแบบนี้นะเรียกว่าบนตัวแปรบนประเด็นที่ว่านักลงทุนบ้านเราเองเรียกว่าคลายความ กังวลใจว่าจะมีการล็อกดาวน์นะปรากฏว่าทางด้านของที่ประชุมทางด้านของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดนะครับของเชื้อโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ลงมตินะว่าไม่มีมติในการล็อกดาวน์นะแต่ว่ามีมติให้มีการแบ่งพื้นที่แต่ละจังหวัดที่มีความเสี่ยงสูงนะฮะไปถึงจังหวัดที่มีความเสี่ยงต่ำเรียกว่าให้อำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดเป็นผู้ ตัดสินใจตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ สัญญาณบวกเป็นสัญญาณที่ดีตรงจุดนี้นะเรียกว่าก็อาจจะเป็นแบบว่าล็อกดาวน์เป็นเป็นจุดๆเป็นแอเรียหรือเป็นพื้นที่ไปตรงจุดนี้นะครับซึ่งวันนี้เองตัวเลขยอดของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สะสมในกลุ่มแรงงานต่างด้าวนะครับเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม รายนะฮะเรียกว่าถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า ตอนนี้ทางการก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเปิดเกมรุกนะในการรีเช็คต่างๆในจุดนี้ถือว่าเป็นความมุ่งมั่นในการทำงานเรียกว่าเพื่อที่จะ นะติดตามเสาะหานะเรียกว่าต้นตอของ ผู้แพร่เชื้อตรงจุดนี้นะครับตรงจุดนี้ในส่วนในขณะเดียวกันเรื่องราวเกี่ยวกับ ผลพวงนะเรื่องเกี่ยวกับการกังวลใจเรื่องของการแพร่ระบาดนะฮะในเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งทำให้ทางด้านของวันนี้มาทางด้านของ ซี พี เอ็น นะครับเรียกว่ามีการประกาศลงประกาศได้ว่างดงานเขาดาวทุกแห่งทั่วประเทศนะแต่ว่าหันมาจัดการถ่ายทอดนะเรียกว่าไลฟ์สดแทนนะในขณะเดียวกันในมหาเถรสมาคมก็ได้มีมตินยกเลิกงานสวดมนต์ข้ามปีนะรวมถึงงานพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะซึ่งมีการจัดขึ้นทุกวันเสาร์นะทั้งนี้เพื่อเป็น เพื่อ ความปลอดภัยของประชาชนและงดการรวมกลุ่มคนจำนวนมากนะตามมาตรการการควบคุมโรคของภาครัฐนะครับนี่คือเรื่องราวของ ในประเทศตัวแปรในประเทศในขณะเดียวกันในส่วนของต่างประเทศวันนี้ตลาดหุ้นในส่วนของยุโรปเปิดมาก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับหลังที่มีรายงานข่าวว่าอังกฤษกับ อี ยู มีแนวโน้มที่จะสามารถบรรลุข้อตกลงการค้าได้ในวันนี้ซึ่งเป็นข้อตกลงที่จะบังคับใช้หลังจากที่อังกฤษมีการแยกตัวออกจาก อี ยู หรือเรียกว่า Brexit นั่นเองในขณะเดียวกันเรื่องราวเกี่ยวเรื่องของ อังกฤษนะต้องบอกเลยว่ามีการพบว่ามีไวรัส โควิด สิบเก้า พันใหม่นะก็ทำให้ล่าสุดมาจีนก็มีการระงับเที่ยวบินตรงนะไปกับสหราชอาณาจักรนะโดยอ้างเหตุผลของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่นะนี่คือเรื่องราวของต่างประเทศที่ทีมข่าวมีการรวบรวมนะครับนำมานำเสนอเล่าสู่ให้กับนักลงทุนได้รับฟังอยู่นี้ซึ่งวันนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเรียกว่ากลับมาตั้งหลักนะเพื่อจะ ทะยานไปสู่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับโดยวันนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้าสอง จุดเพิ่มขึ้น สามสิบห้าจุดห้าศูนย์ จุดคิดเป็น สองจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับ หนึ่งแสนสามพันสามสิบเอ็ดจุดแปดสาม ล้านบาทเรียกว่าทะลุ หนึ่งแสน ล้านบาทอีกครั้งหนึ่งนะครับในขณะเดียวกันในส่วนของห้าหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกัน มากที่สุดปัจจุบันนี้อันดับหนึ่งนั่นคือตัวของ Kerry หรือว่า เค อี เอ็กซ์ นะเรียกว่าวันนี้องค์หรือว่าเป็นเป็นอันดับหนึ่งเลยที่ตรงจุดนี้เรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ ห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ยี่สิบห้า สตางค์เพิ่มขึ้น ยี่สิบสาม บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับเรียกว่าเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบสามจุดศูนย์แปด จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ จากราคา ไอ พี โอ ที่ ยี่สิบแปด บาทต่อหุ้นนะถือว่าเป็นหุ้นต้องบอกเลยว่ามูลค่าการซื้อขายวันนี้ สองหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบสามจุดห้าหนึ่ง ล้านบาทเรียกว่าโอ้โหมหาศาลมากมายนะต้องมาดูที่ว่าวันพรุ่งนี้เกมของ Kerry เองหรือว่า เค อี เอ็กซ์ เองเนี่ยจะโลดแล่นนะไปต่อหรือไม่แรงแค่ไหนชวนให้ติดตามเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับอันดับที่สองต้องบอกเลยว่าเป็น พระเอกนะเรียกว่าของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นั่นคือตัวของ Delta วันนี้ราคาหุ้นต้องบอกเลยว่าโอ้โหทะลุห้าร้อยบาทนะครับปิดที่ห้าร้อยสามสิบหกบาทนะเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยสิบหกบาทคิดเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบสองจุดเก้าแปด ล้านบาทต้องบอกเลยว่าแม่บวกอะไรอย่างเงี้ยจะมีการแตกพาไหมก็เป็นที่ต้องมานั่งติดตามกันนะครับอันดับเบอร์สามนะครับ K-Bank วันนี้ราคาหุ้นปิดที่หนึ่งร้อยสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์เพิ่มขึ้นสามบาทคิดเป็น สองจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบจุดเก้าเก้า ล้านบาทอันดับที่สี่นะครับ อีออน วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปด บาทคิดเป็น สิบสี่จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสองจุดสามเก้า ล้านบาทอันดับที่ห้านะครับปตท.หรือว่า พี ที ที วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สี่สิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์เพิ่มขึ้น หนึ่ง บาทคิดเป็น สองจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหกจุดหกแปด ล้านบาทนี่คือห้าหลักทรัพย์ที่ถือว่ามีการซื้อขายกันสูงที่สุดประจำวันนี้นะโดยว่าทิศทางอารมณ์นะหรือความรู้สึกความเคลื่อนไหวนะโดยว่าดัชนีวันพรุ่งนี้จะปรับตัว บวกไปไกลแค่ไหนอยู่มีต่อสายไปถึงกูรูประจำรายการกล้วยหอมกับกูรูณัฐวุฒิรุ่งวงศ์รู้สึกว่าเป็นกูรูประจำรายการต้องบอกว่ามาจะมีมุมมองอย่างไรผมจะต่อสายไปถึงอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์สักครู่ครับ ครับผมนะอาจารย์เนี่ยจะติดสายลูกค้าอยู่นะหุ้นบวกอะไรอย่างนี้ลูกค้าคงจะโทรถามเลยว่าเอ๊ะทิศทางมันพรุ่งนี้นะฮะจะไปต่อไหมจะ จัดสูตรจะจัดสรรเงินลงทุนในหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษผมเชื่อว่าอาจารย์คงจะตอบสายลูกค้าอยู่นะแต่ที่แน่ๆผมเชื่อว่าบรรยากาศนะเรียกว่าวันพรุ่งนี้วันคริสต์มาสนะยี่สิบห้าธันวาคมเรียกว่าถือว่าเป็นลุงซานต้าเองนะฮะเรียกว่าหุ้นตัวไหนจะเป็นซานตาคลอสจะแจกให้กับกำลงกำไรนะให้กับผู้เล่นหุ้นอย่างไรก็เป็นที่ต้องมานั่งติดตามกันถือว่าภาพรวมๆแล้วต้องบอกเลยว่ายังคงต้องบอกเลยว่าตัวแปรในเชิงลบใหม่ๆนะถือว่าไม่มีนะครับเรียกว่าดูๆแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ กระแสเงินทุนอยู่นี้ว่าจะยังคงไหลเข้ามาในตลาดหุ้นหรือไม่นะครับดังนั้นของสถาบันเองในประเทศกองทุนพอร์ตโบรกเกอร์นะครับหรือว่าทางด้านของกองทุนในประเทศต่างชาตินะรายย่อยผมเชื่อว่าวันนี้จะเป็นอะไรที่ ชัดเจนว่าปฏิกิริยานะเรื่องที่บ้านเรามีมติออกมาว่าไม่มีการล็อกดาวน์นะแต่ว่าจะมีการแบบว่าทำเป็นแบบว่าเป็นบางบางพื้นที่โดยให้อำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นคนตัดสินใจนะถือว่าเป็นสัญญาณบวกตรงจุดนี้นะครับนี่คือช่วงแรกของ รายการกล้วยหอมกับกูรูณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะครับผมมาสู่ช่วงที่สองของรายการนั่นคือช่วงของหุ้นเทคนิคหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองประเทศไทยจำกัดมหาชนตรงจุดนี้ถือว่าวันนี้เรียกว่า คัดหุ้นเทคนิคมาสองตัวนะผมเชื่อว่าแฟนที่เป็นแบบว่าแฟนคลับเป็นแฟนรายการนะในเชิงของสายเทคนิคนะคงจะชื่นชอบนั่นคือตัวแรกนะครับนั่นคือตัวของปูนใหญ่นะครับหรือว่า เอส ซี ซี นะครับเรียกว่าทางอาอาจารย์โทรเข้ามานะครับผมสักครู่ครับ ครับผมอาจารย์ครับ
อ้าวท่านบก
ครับผม
นะ วันนี้เป็นยังไงตามโผนะวันนี้นะ
โอ้โหวันนี้แบบพอไม่มีล็อกดาวน์นะอาจารย์นะปึ้งเลย
เออก็ เมื่อวานนี่เล่าให้ท่านบกฟังว่า ใครทุบท้ายตลาดเมื่อวานนี่ อยู่ๆเอาลงมาสิบจุดเนี่ยวันนี้จ่ายแพงนะวันนี้นะ
ครับผม
เออโดยเฉพาะกองทุนหลังๆเนี่ยเปลี่ยนชื่อว่าเป็นกองทุบ
<laughs>
เมื่อวานไปเขาเรียกสเปคเดาคาดการณ์ ว่ามติรัฐบาลสบคเนี่ยคงจะมี การลักษณะที่ว่าน่าจะล็อกดาวน์แน่นะเก่งหวยผิดเป็นเรื่องของเรื่องใช่ไหม
อืม ครับผม
มาวันนี้ปรากฏว่าเขาไม่ได้ล็อกลงล็อกดาวน์โอเคพื้นที่ละเอียดก็สมุทรสาครสีแดง แล้วก็มีจังหวัดที่ว่า ผมแดงติดกันน่ะและกรุงเทพก็คือโน่นแหละแถวหนองกงหนองแขมอะไรแถวเนี้ยติดติดกันน่ะ
อืม ครับผม
เออ แล้วก็มาเด็ดล็อกตรงล็อกดาวอะไรนี่ก็ เลยดีดกับไอ้คน ที่ว่าช่วง call market เมื่อวานเราลงสิบจุดเนี่ยวันนี้ก็กลับมาซื้อแพงขึ้นสามสิบห้าจุด
<laughs>
เป็นที่บันเทิงไปเลย
ครับผม
นะ หุ้นก็ระหว่างวัน ขึ้นมาปิดเนี่ยโอ้ พันสี่ร้อยห้าสิบหนึ่งจุดบวกสามสิบห้าจุดนะ แล้วก็หุ้นนำตลาด โอ้ เดลต้า มันเป็นร้อยอะไรของมันเนี่ยใช่ไหม
<laughs> เกือบลิ่งเลยอาจารย์
เออ บวก มันลิงมันราคาไหนราคาลิง
<laughs>
บวกห้าร้อยสามสิบหกบาทบวกขึ้นมาร้อยสิบหกบาทโอ้โห นะฮะลักษณะอย่างนี้ก็ เออก็ ไอ้นี่เตือนก็คงจะไม่เตือนแล้วล่ะเดี๋ยวเตือนเขาจะบอกว่าชวน ไปขัดลาภ ขัดศรัทธานะ
อืม ครับผม
เอาก็เลยบอกว่าเอาที่สบายใจตามสะดวกนะไม่ได้ห้ามไม่ได้เชียร์ไม่ได้ขัดข้องนะ เอาตามสบายใจนะ คือก็ต่อไปนี้น่าจะกำหนดนะกลยุทธ์นะกลยุทธ์อะไรก็ แนะนำซื้อตามที่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะใช่ไหม
<laughs>
แนะนำขายตามที่สบายใจ
ครับผม
เอ่อที่ผมบอกไว้อยู่นะท่านประกอบผม เล่าให้ฟังนี้ว่า ตลาดหุ้นสัปดาห์นี้โอ้โหเปิดมาวันจันทร์ที่อกสั่นขวัญแขวนลงกันแปดสิบจุด มาวันอังคารหลุดพันสี่ ผมก็เลยเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น correction ตกปรับตกปรับฐานอ่ะ
อืม ครับผม
แล้วตลาดเวลานี้เนี่ยให้คิดไว้ก่อนมันเปลี่ยนทรง ไม่เปลี่ยนทรงได้ยังไง volume trade แสนล้านใช่ไหม จะให้เหมือนเดิมมันไม่เหมือนแล้วนะ
อืม
เหมือนสมัยเราเข้าตลาดใหม่ๆนู้นยี่สิบสามสิบปีก่อน วันไหนถึงหมื่นล้านนี่ถือว่าโอ้โหพาดหัวข่าวนี่คือพิมพ์ไทยรัฐเลยบอกว่า
<laughs>
หุ้นไทยตลาดแตกเนี้ย เวลานั้นมันแกว่งตัวก็ไม่เท่าไหร่ หุ้นใหญ่ที่สุดจำได้ไหมเวลานั้นตัว เค ที บี เนี้ย
อ่า
กรุงไทยแบงก์กับอะไรเนี่ย ไทยอินเตอร์นะหุ้นใหญ่ที่สุดเวลานั้นน่ะเออ
อืม ครับผม
เออวันหนึ่งหุ้นบวกได้สิบจุดนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วตอนนั้นเนี่ยนะใช่ไหม
ครับผม
เพราะมัน volume trade มันอยู่หลักพันไง แต่เวลานี้ volume trade ตอนนี้มันแสนล้านยืนพื้นแล้วนะตอนนี้นะ เพราะนั้นประเภทว่าเอออย่างวันจันทร์เนี่ย ตกเปี้ยงแปดสิบจุดมาวันนี้ขึ้นเปี้ยงมาสามสิบห้าจุดเฮ้ยมันชักจะธรรมดาแล้วนะ
อืม
ตลาดหุ้นไทย New Normal แล้วนะท่านประกอบประสิทธิ์ไปดูทรง <laughs> อย่าให้เหมือนเดิมๆเหมือนทรงเก่าๆนะ บวกวันละสิบจุดบวกลบเนี่ยไม่ใช่แล้ว
ครับผม
นี่ถือว่าใกล้มาตรฐานโลกนะของอเมริกาของยุโรปเขาเป็นแบบนี้นะท่านประกอบนะ
อืม
แล้วถ้าเอาใกล้มาตรฐานโลกยิ่งขึ้นต่อไปเนี่ยไม่ต้องมีมันละ ceiling floor
<laughs>
เออของของของเมืองนอกเขาเป็นอย่างนี้นะกติกาสากลเลย
อื
เออเอาที่สบายใจเลยอ่ะเอาตามปัจจัยพื้นฐานเลยข่าวดีก็เอาขึ้นกันสุดๆเลย
ม
เออจะเอาร้อยเปอร์เซ็นต์จะเท่าไหร่ก็ตามสะดวกใช่ไหม
อืม ครับผม
เออถ้าอยากลงก็เอากันฟลอร์ไปเลย <laughs> ไม่มีฟลอร์
<laughs>
หมายว่าต่อไปนี่จะเป็นทรงงั้นนะนะต้นบ้านเรา
อืม
เดี๋ยวไปพูดถึงรุ่นน้องใหม่ก็จะหาว่าไม่ให้กำลังใจ เปิดมาวันนี้ตัว Kerry Express เจ็ดสิบสามบาทนะฮะ ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านที่จองไว้ราคาจองยี่สิบแปดใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจเป็นอย่างยิ่งกับท่านที่แบบโดดเข้าตอน เอ ที โอ
โอ้โห แบบแข้งขาหักเลยอาจารย์
เออวันนี้นี่พูดง่ายว่าหุ้นเขาบวกสามสิบห้าจุดคนในตลาดหัวเราะหันไปไหนยิ้มหัวเราะมีความสุข มีเรานั่งกุ้มกุมกระหมับอยู่คนเดียวว่าอะไรเพราะกู เอ ที โอ เค อี เอ็กซ์ Kerry Express นี่นะมีคนเศร้านะวันนี้วันนี้หุ้นบวกสามสิบห้าจุดเนี่ย
อืม โอ
เออ
้
ก็ขอแสดงความเสียใจ เหตุเพราะว่ามันก็ ราคา ไอ พี โอ มันมันก็ยี่สิบแปดบาทก็ไปแล้วอ่ะ พาห้าสิบตังค์อ่ะใช่ไหม
อืม ครับผม
เออแล้วก็ เปิดขึ้นมาก็เจ็ดสิบสามก็ให้คิดไว้ก่อนว่ามันก็แพงแล้วนะเออ มันมันมันก็แพงนะอืม แต่ว่าเอาเถอะ ในเมื่ออยากจะเทรด เอ ที โอ ไปแล้วเนี่ยติดไปแล้วทำยังไงดีแก้ตัวเนี่ยแก้แก้
อ่าอาจารย์แนะนำยังไงฮะ จะแก้พอร์ตแก้ลำยังไงเดเคอรี่เนี่ย
เออเอาเอานี่แหละแถวประมาณห้าสิบบาทเอ้ามัด นะ ห้าสิบบาทซื้อแก้พอร์ตเนี่ยเอ
อืม
อซื้อแก้พอร์ตพรุ่งนี้เช้านะ
ครับผม
เออชอบพี่ชอบ เอ ที โอ เอ ที โอ เลยพวกนี้พวกนี้เช้าห้าสิบบาท ถ้าเราทำถูกทางเนี่ยมันจะไปเป้าแรกห้าสิบห้าเป้าสองหกสิบเป้าสามหกสิบห้า
อื
นะ
ม
เออเรา เอ ที โอ ไว้วันนี้เจ็ดสิบสามบาทงดขึ้นไปหกสิบหกสิบห้าหลุดใช่ไหม แต่ถ้ามันเล่นไปเล่นมาแล้ว <coughs> ทำท่าไปต่ำกว่าฐานวันนี้ประมาณสี่สิบห้าบาทเลิกไอ้ที่ซื้อใหม่ก็ให้เลิกเหมือนกันไอ้ของเก่าแตะตะไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยแก้ไข
อืม
นะ ภาษิตอังกฤษว่ายี่สิบปีแก้แค้นไม่สายใช่ไหม
<laughs>
อ้าวนี่ก็เดี๋ยวจะหาว่าเยาะเย้ย หรือว่าแบบเออเพื่อนมีปัญหาช่วยแก้ไขอย่างนี้นะ
อ่านะ
เอสนะ
ครับผมได้ครับอาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากเลยครับผม
ผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผมนั่นคืออาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นั่นถือว่าเป็นกูรูประจำรายการนะฮะเรียกว่าก็มาให้มุมมองให้ วิธีในการแก้ลำแก้มือแก้พอร์ตนะสำหรับตัวของเคอรี่ใครที่แบบว่าซื้อราคาเปิด หกสิบห้า บาทนะซึ่งเคอรี่เองเนี่ยขึ้นไปไกลสูงสุดคือ เจ็ดสิบสาม บาทตรงจุดนี้นะครับเรียกว่าลงลึกต่ำสุดนี่ก็ สี่สิบหก บาทนะครับแต่ก็สามารถมาปิดได้ที่ ห้าสิบเอ็ด บาท ห้า ยี่สิบห้า สตางค์นะครับตรงจุดนี้อาจารย์ก็ให้กรอบให้แนวทางไว้แล้วนะสำหรับ การเล่นหรือว่าการการแก้มือเอาจุดนี้สำหรับเคอรี่ในวันพรุ่งนี้นะครับนี่คือช่วงแรกของรายการกล้วยหอมกับกูรูณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะครับผม